อันนี้คือเสียงแรงลม พัดลมคล้องคอตัวโปรจาก Jisulife unbox กันเลย พัดลมอยู่ในนี้ พรีเมียมสุดๆ unbox มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี พัดลมคล้องคอจาก Jisulife รุ่น Neck Fan Pro วัน แถมสายชาร์จแบตคู่มือการใช้งาน มาดูรอบตัวเครื่องกันนะครับ สวิตช์เปิดปิดเครื่อง ปุ่มปรับความแรงลม รูชาร์จแบตเตอรี่ อันนี้เป็นทางด้านบนนะ ลมจะเป่าออกทั้งสองข้างนะครับ มีที่รองคอด้านในด้วย ลองเปิดพัดลมใช้งานนะ กดไปหนึ่งครั้ง มีไฟติดขึ้นมาแบบนี้ ตอนนี้แรงลมอยู่ที่ระดับที่หนึ่ง ถ้าต้องการปรับแรงลมให้มาหมุนตรงนี้ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ปรับแรงลมได้มากถึงหนึ่งร้อยระดับเลยนะครับ อันนี้คือระดับหนึ่งร้อย อันนี้คือเสียงแรงลม สามารถกางขาออกได้นะครับ ลองใช้งานกันเลย เปิดเครื่อง ผมจะปรับไปแรงสุดเลยนะครับ ระดับหนึ่งร้อย แรงลมเนี่ยก็จะเป่าตั้งแต่คอขึ้นมานะ ไปใต้ใบหูใต้ผมนะครับ เย็นขึ้นมาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นด้านบนเลยนะครับ ใส่แล้วก็ดูเท่ด้วยนะ ดูไม่เขินดีนะ ตัวเครื่องเนี่ยดูหรูดูพรีเมียมเลยนะครับ ใส่ทำงานใส่ออกกำลังกายได้เลยนะ และพัดลมคล้องคอรุ่นนี้มีแบตเตอรี่มากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย อยากได้พัดลมดีๆแบบนี้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ